โอเคยัง
ครับ พี่ท็อปค่ะวันนี้มาร่วมติดฟิล์มกับไฮคูเราเป็นรุ่นอะไรคะ
ใช่ครับ รุ่น Black Carbon ครับ
อืมเป็นไงบ้างความพิเศษสำหรับรุ่นนี้
คือรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ต้องบอกว่าเขาใช้คำว่า วี ไอ พี
อืม
คือ วี ไอ พี เนี่ยคือมันเข้มจนคนข้างนอกเนี่ยไม่สามารถมองเข้าไปเห็นได้ใช่ครับ
เออ ฉะนั้นเราจะสามารถทำ activity ในรถได้
ถูกต้องครับ activity ก็เช่นการเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมด้วยอาชีพเราอาจจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าในรถบ่อยอะไรเงี้ยครับ
เออ เออ
ก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าใครจะมองเห็นหรือเปล่า
เออถือว่าตอบโจทย์ชีวิตเราเลย
สบายใจได้ แน่นอนครับสำหรับใครที่ชื่นชอบหรือว่าเอ่อเขาเรียกว่าชีวิตไลฟ์สไตล์เนี่ยต้องต้องเร่งรีบนะฮะก็เหมาะมากๆครับ
อืม อืมอันนี้มีจับมีจองเรียบร้อยหรือยังคะจะเอามาติดวันไหน
เขาติดอยู่แล้วเนี่ยฮะ
อ้าวเหรอ
อ่าติดอยู่แล้วแล้วแต่เขามีโปรโมชั่นด้วยนะ
เออ อ่า
เมื่อกี้นี้คือถ้าใครได้ได้แคปไลฟ์ของเอ่ออ่า
ไฮคู
งาน
ไฮคูไปเมื่อกี้นี้ฮะก็เอามาที่บูธไฮคูเลยครับ จนถึงวันที่สิบนะฮะก็ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อ่า
โอ้โห
ถือว่าคุ้มเนาะที่เราติดไง
ผม ผมอดเลยเพราะว่าผมยืนอยู่ไง
แฟนคลับมีไหมเอาของแฟนคลับก็ได้เนอะ
ยืนอยู่
แฟนคลับแฟนคลับ
เมื่อกี้แฟนคลับผมแคปเรียบร้อยแล้ว
อ่า
อืม
ครับ
อ่าฝากอีกสักที่หนึ่งพี่ท็
ตัวเราอ่า
ครับผมก็ฝากด้วยครับสำหรับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับ
อปครับ
ที่บูธของ Hi-Kool ครับ กับงาน Motor Expo ครับ เอ้ยใช่ปะ
ถูกใช่แล้วใช่แล้ว
ไม่ใช่ ขอโทษครับตัดเอาตรงนั้นออกไปเนาะ
เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่ก็ได้อ่า
อ่าครับ ก็ฝากด้วยครับสำหรับโปรโมชั่นดีๆครับ ที่บูธไฮคูนะครับผมใครที่แคปไลฟ์สดเมื่อกี้ไปนะฮะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ หรือว่ามาติดต่อที่นี่ก็ได้นะครับ เนี่ยตอนนี้เลยนะฮะก็ได้ของพรีเมียมไปนะครับ เป็นเบิ้ลไปเลยนะฮะ ฝากด้วยครับ
อืมอ่า
อ่า ตอนนี้เป็นไงบ้าง
อ่ะ
ครับ
สภาพจิตใจดีขึ้นหรือยังคะ
ฮะ
เออตับนี่คือยังไงคะพี่ท็อปดีขึ้นไหม
ฮะ ก็ ก็ต้องใช้เวลาครับต้องใช้เวลาครับ
มันมันมันยังมันยังมีตรงไหนที่เรารู้สึกว่าแบบเออเรายังต้องแบบอยากจะอยู่กับตัวเองหรือจะยังไงคะ
ก็จริงๆแล้วผมว่า เอ่อ ก็อย่างที่เคยพูดไปเลยเนาะผมว่าจริงๆแล้วมันทุกอย่างคงคงต้องใช้เวลาต้องต้องใช้เอ่อความเข้าใจอะไรเงี้ยครับ
เรียกว่าเปิด
ก็
เริ่มจะเปิดหรือยัง
เปิดใจใหม่หรือยัง
สำหรับ
ไม่ได้เปิดครับครับ
อันนี้คือหมายความว่า
ตอนนี้มีมีคนเข้ามาบ้างไหมคะหลังจากที่รู้ว่าเราเป็นโสด
ไม่มีนะครับ ครับ
เรามองความรักครั้งต่อไปยังไงบ้างคะพี่ท็อป
มองความรักครับจริงๆแล้วก็ยังไม่ได้ไม่ได้มองอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเอ่อเราเองก็ ก็เพิ่งผ่านมาเนาะแล้วก็ก็ยังมีสิ่งที่เรา เราก็ยังรู้สึกว่าเราต้องโฟกัส เอ่อส่วนเรื่องในทั้งในเรื่องงานแล้วก็ตัวเองอะไรเงี้ยครับ
ก็เรียกว่าอยากจะพักไปยาวๆเลยนะคะ
อยากจะพักไปยังจริงๆแล้วผมว่าเอ่อมันคงใช้คำนั้นคำนั้นไม่ได้ว่าจะพักหรือไม่พักมันขึ้นอยู่กับความพร้อมของใจเราเองมากกว่าครับ
อืม ใช้คำว่าเข็ดความรักได้เลยหรือเปล่า
ไม่นะครับผมผมผมว่าความรักมันเป็นเรื่องที่น่ารักนะ
อืมจริงมุมมองเราเปลี่ยนไปไหมพี่ท็อปหลังจากที่แบบเราทุ่มเทให้ความรักมาตลอดจนแบบสุดท้ายมันไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่าจริงๆแล้ว ไม่ไม่ได้ คือคือจะบอกว่าไม่เปลี่ยนก็คงก็คงไม่ใช่ เพียงแต่ว่าเอ่อเปลี่ยนในในในแง่ของว่าเราเราคงได้คิดได้ทบทวนอะไรมากขึ้นนะฮะส่วนเรื่องความรักมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว ทุกคนก็คงต้อง เอ่อใช้ความเข้าใจซึ่งกันและกันใช่ไหมครับ ผมว่าความรักมันคือมันคือการให้อะสำหรับผม
อืมอืมแบบนี้
เพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเรามีความสุข ทุกทุกสิ่งทุกอย่างก็มันก็เดินต่อไปได้อยู่แล้ว
แบบนี้ครั้งหน้าถ้าเราจะแบบมีใครใหม่อะไรเงี้ยเราต้องแบบศึกษาให้ดีหรือพูดคุยกันให้ดีก่อนที่จะแบบเปิดตัวหรืออะไรอย่างงี้ไหมพี่
เพราะว่าจริงจริงๆแล้วทุกคนก็ก็ ก็คงต้องคุยกันอยู่แล้วนะฮะ
ก็
มันจะ มันจะทำให้ความรักครั้งต่อไปของเรามันยากขึ้นไหมคะ เพราะว่าเหมือนครั้งนี้เราก็เจ็บหนัก
โอ้ยอันนี้ไม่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 ทราบเลยครับไม่ทราบเลยครับไม่ยังตอบไม่ได้ครับ
อืม
อัปเดตแผนปีใหม่บ้างค่ะ มีแผนจะไปเที่ยวไหนหรือว่าไปไหนบ้างไหม
มีครับอ่ามีไปอิสราเอลครับ
ไปอันนี้ไปคนเดียวหรือว่าไปกับครอบ
ไปกับเพื่อนครับไปกับเพื่อนอิสราเอลอียิปต์แล้วก็จอร์แดนครับ
ทำไมถึงเลือกไปแถบ
<laughs> เพราะว่าไม่ค่อยมีใครไป ไม่อันนี้คือจริงๆคือเอ่อ คือเพื่อนเขาเขากางแผนมาซึ่งเอ่อเราเองก็รู้สึกว่ามันเป็นประเทศที่หาเพื่อนๆไปด้วยยากครับค่อนข้างค่อนข้างจะลุยมากพอสมควรอะไรเงี้ยครับ
อันนี้เราเตรียมความพร้อมไปลุยเต็มที่เลย
เตรียมความพร้อมไปลุยเต็มที่ไหมก็ก็พยายามศึกษาว่าสภาพอากาศแล้วก็เราต้องเราต้องไปเจออะไรบ้างอะไรเงี้ยฮะก็ต้องเตรียมตัวพอสมควรเพราะว่าภูมิประเทศอะไรก็ทะเลทรายเยอะแล้วก็ต้องต้องลุยค่อนข้างเยอะครับ ครับ
ไว้กี่วันนะคะ
อ่า
ปีใหม่
ช่วงปีใหม่ครับใช่ครับ
อืมอ่ะพี่ทอมถามถึงทริปพักใจที่ผ่านมาญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่น
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ฮะญี่ปุ่นก็สนุกดีครับ
เออ
ได้แบบไป hopping กาแฟครับ
เอออันนี้ก็ถือว่าพักใจแบบเต็มเต็มเลยไหมพี่หลังจากที่แบบเฮิร์ตมา
คือคือเอ่ออย่าอย่าใช้คำว่าพักใจเลยดีกว่าครับจริงๆแล้วเราเรามีว่างช่วงนั้นพอดีแล้วก็เพื่อนผมไปพอดีเราก็เลยแบบเอ้ยงั้นไปด้วยดีกว่าเพราะเป็นช่วงจริงๆแล้วมันเป็นช่วงที่ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี
เออ
อ่าค่อนข้างค่อนข้างสวยอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เราเราเองไม่ค่อยได้มีโอกาสไปในช่วงนี้มากนักส่วนใหญ่ก็จะไปซากุระไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่เพื่อนเราไปกับแฟน
ใช่ครับ เออคือคือเพื่อนผมเนี่ย ประจำอยู่แล้วผมผมจะไปอย่างนี้แล้วเขาเขาชอบเพราะว่าเราไปถ่ายรูปให้เขาอะไรเงี้ยใช่ฮะ
เออ เออ เราไปถ่ายรูปให้เขาเรามี feel แบบ
ชิดจี๊ดไหมคะ
เออย้อนวันวานโอ้ยน่าถ่ายรูปอะไรมันมีแบบ
ทำมองกลางนะ
ฮะ
แปลบๆขึ้นมาบ้างไหม
ก็แปลกนะ ไม่หรอกคือจริงๆแล้วอันนี้สไตล์การถ่ายรูปของเราเลยนะเราเราเป็นคนชอบถ่ายรูปแบบคู่รักอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอเวลาเราไปเราก็แบบ
เออเออ
กลาง
อ๋อครับพอ พอเวลาเราไปแล้วเราก็ได้เราก็ได้ถ่ายรูปเราก็มีความสุขของเราอันนี้ก็คือความสุขของเราความชื่นชอบของเราอยู่แล้วผมชอบเอ่อ
อืม
moment ของการการได้เห็นแบบเอ่อคนที่เขาเป็นแฟนกันเนาะแล้วก็แบบแสดงออกอะไรเงี้ยน่ารักครับ
อืม อืมมีโอกาสได้เจอกับ
ไม่
จากที่
ไม่มีเลยครับ
คือ
เรียกว่าตัดขาดกันไปเลย
โอ้ยังใช้ใช้คำนั้นก็ดูรุนแรงไปเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับ คือคือผมว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้คงคงต้องให้เวลากันนะครับครับ
เจอกันอะไรอย่างนี้สามารถคุยกันได้ปกติ
ก็คุยได้นะครับ
ร่วมงานกันได้อะไรอย่างงี้เนาะ
ได้ครับได้ครับทำไมอ่ะทำไมถึงคิดอย่างนั้นน่ะ
ไม่ก็กลัวว่าแบบว่าเอ้ยเริ่มกันไม่
เออไม่ไม่กล้าคุยไม่กล้ามองหน้าอะไรอย่างงี้ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นเนอะ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ ผมว่ามันมันต้องใช้เวลาจริงๆต้องให้เวลากันครับ
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคนะ
โอเคค่ะ
ครับ
พี่ทอมเดี๋ยวขออวยพรปีใหม่นิด
พี่ทอปญี่ปุ่นคือไปสามคนเพื่อนๆแฟนแล้วก็ ไม่มีลูกสาวออกมาเนอะ
อย่ามาหลอกถาม
จ้า พี่โอ๊ตสวัสดีค่ะ